Those who attempt to poison and destroy my brother.
สวัสดี ครับกลับมาพบกับผมเกียวแล้วก็ช่องแมวเล่าหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับหนัง masterpiece ที่ได้รับรางวัลออสการ์ของเควนติน ทารันติโนผู้กำกับสุดแนว โดยหนังเรื่องนี้นั้นเล่าถึง2มือปืนที่ได้รับภารกิจลับจากบอสของเขาที่เป็นมาเฟีย ให้ไปเอากระเป๋าที่บรรจุของลึกลับเอาไว้ ที่ไม่ว่าใครที่เห็นของเนี่ยก็จะต้องตาค้างไปตามๆกันครับ และยังมีเรื่องของบุชที่เป็นนักมวยดีกรีแชมป์ที่ดันไปรับงานล้มมวยจากพวกมาเฟีย แต่เขาดันไปต่อยคู่ต่อสู้ตายคาเวที เรื่องราวที่แสนจะวุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ผมอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เบาๆให้กับพวกเรา และก็คำเตือนนะครับ หากใครที่ต้องการจะไปดูหนังเรื่องนี้เอง ผมแนะนำว่าให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ลองมาฟังผมเล่ากันดูครับ ฉากเปิดมาที่คู่รักคู่หนึ่งกำลังกินอาหารเช้ากันในร้านอาหาร ผู้ชายนั้นชื่อพัมกิน ส่วนผู้หญิงนั้นชื่อฮันนี่บันนี่ครับ คู่รักค้ายาคู่นี้กำลังคุยกันถึงเรื่องการปล้นธนาคารครับ พัมกินนั้นเล่าให้ฮันนี่บันนี่ฟัง ว่าเดี๋ยวนี้โจรมันปล้นธนาคารกันด้วยมือถือแล้ว โดยที่พวกเขานั้นไม่ต้องพกปืนแม้แต่กระบอกเดียวครับ โจรนั้นขู่นายธนาคารครับ ว่าตอนนี้พวกมันได้จับลูกเมียของนายธนาคารเอาไว้ และถ้าไม่ส่งเงินมาเนี่ยลูกเมียของมึงตายแน่ๆครับ แล้วแผนนี้มันก็ดัน work ซะด้วย และโจรเนี่ยก็ยังไม่ต้องเหนื่อยอีก และเผลอๆเนี่ยลูกและเมียของนายธนาคารเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดนจับจริงๆไปด้วยซ้ำฝั่งฮันนี่บันนี่ที่ดูเป็นคนมึนๆก็เอออห่อหมกไปกับพัมกินครับ นางยังถามต่อนะครับว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ปล้นร้านเหล้ากันแล้วหรอพัมกินก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับที่จะปล้นร้านเหล้าเพราะที่นั่นเนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติ พวกเวียดนามเกาหลีเนี่ยมันไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรอก ถ้าเราบอกให้พวกมันส่งเงินมาเนี่ยพวกมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี พวกเราคงจะคุยกับมันไม่รู้เรื่อง แล้วมันคงจะน่าหงุดหงิดมาก และก็คงต้องยิงพวกมันทิ้งในที่สุดครับฮันนี่บันนี่เนี่ยเลยบอกไปว่าเธอเนี่ยไม่อยากฆ่าใครครับพัมกินเนี่ยก็ไม่อยากฆ่าเหมือนกันพัมกินก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้างั้นร้านนี่แหละที่เรากินข้าวอยู่เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะปล้นครับเพราะว่ามันไม่มีใครสนใจเราหรอกผู้จัดการนี่ก็คงไม่สนใจเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ร้านของเขา เด็กเก็บจานเนี่ยก็ได้ค่าจ้างชั่วโมงละ 1.5 เหรียญนั่นก็ยิ่งไม่ต้องสืบพวกลูกค้าเนี่ยก็คงจะงงๆถ้าเอาปืนไปจ่อครับพอฟังพัมกินพูดเสร็จนะครับฮันนี่บันนี่ก็พร้อมที่จะปล้นขึ้นมาทันทีครับพวกเขาจึงแบ่งงานกันพัมกินเนี่ยจะเป็นคนไปจัดการกับพนักงาน ส่วนฮันนี่บันนี่จะจัดการกับพวกลูกค้าครับว่าแล้วทั้งคู่ก็จูบกันก่อนที่จะชักปืนขึ้นมาแล้วก็ทำการปล้นครับตัดมาที่2คู่หูมือปืนนะครับวินเซนต์และจูน พวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในรถครับแล้วก็เดินทางไปทำงานให้กับมาเซลัสบอสของเขาที่เป็นมาเฟีย จูนเนี่ยเป็นคนเคร่งศาสนามากครับแต่พอเอาเข้าจริงๆ จูนก็ท่องบทสวดได้แค่ย่อหน้าเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังขับรถอยู่กับวินเซนต์มือปืนสุดอินดี้ที่ชอบตั้งคำถามกับทุกเรื่องครับแถมเขายังมีสถิติสุดแปลกด้วยนะครับที่ว่าเขาเข้าห้องน้ำเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องเกิดเรื่องชิบหายขึ้นทุกทีครับเมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงที่หมายนะครับจูนและวินเซนต์ก็ได้ลงไปเอาปืนที่หลังรถครับและก็เดินเข้าไปในคอนโดด้วยกัน ระหว่างทางเนี่ยทั้งคู่ก็นินทาถึงเมียของบอสครับเมียของบอสเนี่ยเธอมีชื่อว่ามีอาครับเธอเคยเป็นนักแสดงตัวประกอบมาก่อนมีข่าวลือว่ามีชายคนหนึ่งเคยมายุ่งกับมีอาครับบอสก็เลยจัดไอ้หมอนั่นไปชุดใหญ่วินเซนต์ก็เลยถามขึ้นมาว่าพวกเขาไปมีอะไรกันมาหรอซึ่งจูนนั้นก็ตอบว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นครับชายคนนั้นแค่นวดตีนให้เธอเท่านั้นครับและผลก็คือบอสเนี่ยส่งลูกน้องไปโยนชายคนนั้นลงมาจากระเบียงชั้น4ครับวินเซนต์ก็เลยบอกว่ามันไม่สมควรครับที่จะไปเล่นกับไฟเขาไม่ควรที่จะไปนวดตีนของเมียบอสครับแต่จูนนั้นก็คิดว่าบอสเนี่ยทำเกินไปครับเขาเองเนี่ยนวดตีนให้แม่เขาอยู่บ่อยๆครับวินเซนต์ก็บอกว่ามันสำคัญตรงที่เขาเนี่ยได้สัมผัสเมียบอสครับถึงมันจะไม่แย่เท่ากับการมีอะไรกันแต่มันก็คล้ายๆกันอยู่ครับจูนเนี่ยก็รีบค้านขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าการนอนกับการนวดตีนเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยเขานวดตีนให้แม่บ่อยจนตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นเทพเจ้าเรื่องการนวดตีนไปแล้วและเขามั่นใจว่าการนวดตีนเนี่ยมันห่างไกลกับการเอากันมากๆครับมันคนละเรื่องกันเลยด้วยซ้ำวินเซนต์เลยถามว่ามึงเคยนวดตีนผู้ชายไหมเพราะเขาเนี่ยกำลังอยากจะนวดพอดีเลยครับทั้งคู่เนี่ยเถียงเรื่องนี้กันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงห้องของเป้าหมายแต่ปรากฏว่าพวกเขานั้นมาถึงเร็วเกินไปครับทั้งคู่เนี่ยก็นั่งเถียงกันเรื่องนวดตีนต่อครับเพื่อรอเวลาจูนเนี่ยก็ถามว่าทำไมถึงสนใจเมียของบอสนักวินเซนต์ก็เลยเฉลยมาครับว่าบอสเนี่ยกำลังจะออกไปนอกเมืองและวินเซนต์เนี่ยจะต้องเป็นคนไปดูแลเมียของบอส1วันเต็มๆครับวินเซนต์เนี่ยก็พูดย้ำกับจูนนะครับว่าเขาเนี่ยแค่จะดูแลเมียของบอสจริงๆครับและมันจะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับจากนั้นเมื่อถึงเวลานะครับพวกเขาก็เข้าไปในห้องเพื่อไปเอากระเป๋าให้กับบอสครับภายในห้องเนี่ยก็มีเด็กๆอยู่กันเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนะครับที่เขาชื่อว่าเบรดเด็กคนนี้เนี่ยได้ขโมยกระเป๋าของบอสไปครับเมื่อจูนเข้าไปถึงนะครับเขาก็หยิบเบอร์เกอร์ของเบรดไปกินครับตามด้วยดื่มน้ำสไปรท์เนี่ยจนหมดเลยครับจากนั้นเนี่ยจูนก็เริ่มคุยกับเบรดครับหลังจากที่คุยกันไปได้สักพักนะครับจู่ๆเนี่ยเพื่อนของเบรดเนี่ยก็พูดถึงที่ซ่อนกระเป๋าขึ้นมาครับวินเซนต์เนี่ยเลยเข้าไปค้นในครัวตามที่เพื่อนของเบรดบอกครับจนไปพบเข้ากับกระเป๋าใบหนึ่งจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เปิดกระเป๋าออกโดยใช้รหัส 666 นะครับซึ่งมันเป็นเลขของซาตานตอนเปิดกระเป๋าออกมานั้นมันมีแสงสีทองเหลืองอลามตีเข้าที่หน้าวินเซนต์ครับและนั่นก็ทำให้วินเซนต์เนี่ยอึ้งไปพักหนึ่งครับก่อนที่จูนเนี่ยจะรีบเรียกสติของวินเซนต์กลับคืนมาครับและเขาก็ปิดมันลงเบรดนั้นพยายามอธิบายเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าครับแต่จูนเนี่ยก็ไม่สนใจที่เขาพูดครับแล้วก็จัดการยิงเพื่อนของเบรดตายไปครับจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาข่มขู่เบรดต่อครับจูนถามกับเบรดว่าเขาเคยอ่านไบเบิลไหมมันจะมีข้อความหนึ่งที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้มากๆมันก็คือบทอีเซคิวครับหรือวิถีแห่งผู้เที่ยงธรรมแม้ว่าจะต้องถูกรายล้อมไปด้วยความไม่ยุติธรรมของผู้ชั่วร้ายที่เห็นแก่ตัวแต่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยในนามของความเมตตาและไมตรีจิตทรงนำผู้อ่อนแอผ่านหุบเขาแห่งความมืดพระองค์คือเพื่อนแท้ของมวลมนุษย์และผู้ที่หลงทางครับพระองค์จะลงโทษอย่างหนักหน่วงและเคียดแค้นต่อผู้ที่ทำให้พี่น้องแปดเปื้อนและก็ทำลายมวลมนุษยชาติจงรู้เอาไว้ว่าพระองค์คือพระเจ้าและพระองค์จะลงโทษผู้กระทำความผิดด้วยตัวเอง
ถูกรายล้อมรอบด้าน ด้วยความไม่ยุติธรรมของคนชั่วร้าย และเห็นแก่ตัวและทรราช แต่พระผู้เป็นเจ้า ในนามของความเมตตาและมีไมตรีจิต นำผู้อ่อนแอ ผ่านหุบเขาแห่งความมืด พระองค์คือเพื่อนแท้ของมวลมนุษย์ และผู้ค้นหา ผู้หลงทาง แต่พระองค์จะลงโทษอย่างหนักหน่วงด้วยความโกรธเกรี้ยว และความเคียดแค้น
เมื่อจูนสวดเสร็จนะครับ มือปืนทั้งสองก็รุมยิงเบรสจนพรุนครับ และภาพก็ตัดมาที่บุชครับ นักมวยดีกรีแชมป์กำลังนั่งฟังบอสเนี่ยพล่ามไปเรื่อยๆครับ เขาอธิบายให้บุชฟังว่าบุชจะมีชีวิตที่ดียังไงบ้างถ้าหากเขาล้มมวยครับ ซึ่งบุชเนี่ยก็ตอบตกลงที่จะล้มมวยไปครับ และหลังจากนั้นบอสก็เอาเงินให้กับบุช ในตอนนี้เราจะยังไม่เห็นหน้าบอสนะครับ เราจะเห็นบอสแค่จากด้านหลัง และหากสังเกตดีๆ ที่ท้ายทอยของบอสนั้นจะมีพลาสเตอร์แปะแผลไว้อยู่ครับ บอสนั้นเป็นชายผิวสีร่างใหญ่ หัวโล้นเจาะหูทั้งสองข้าง และในขณะเดียวกันนะครับวินเซนต์และจูนเนี่ยก็เดินเอากระเป๋ามาส่งพอดีครับ แต่บอสเนี่ยติดคุยกับบุชอยู่ พวกเขาก็เลยต้องมานั่งรอที่เคาน์เตอร์ครับ จากนั้นจูนก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำบุชหลังจากที่เขาคุยกับบอสเสร็จนะครับเขาก็เดินออกมาดื่มเหล้าที่เคาน์เตอร์ด้วยครับทำให้เขาพบกับวินเซนต์เข้า และทั้งคู่เนี่ยก็ดูไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันสักเท่าไหร่ครับทั้งคู่คอมเมนต์กันไปได้สักพักบอสก็เรียกให้วินเซนต์เข้าไปคุยครับ ตัดมาที่ฮันนี่บันนี่นะครับ ตอนนี้เธอกำลังอวดรอยเจาะต่างๆ ตามร่างกายของเธอ ให้เพื่อนของเธอฟังครับ เธอเจาะมันตั้งแต่หู หัวนม ยันช่วงล่างของเธอ ซึ่งตอนนั้นมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่วินเซนต์เนี่ยเดินเข้ามาเพื่อติดต่อขอซื้อยาจากพัมกินพอดีครับ พอมาถึงเนี่ยวินเซนต์ก็คุยเรื่องยากับพัมกินไปเรื่อยเปื่อยครับ ก่อนที่เขาจะทำการซื้อขายกัน จากนั้นวินเซนต์ก็ได้ทำการ test ของก่อนที่เขาจะออกไปทำธุระให้กับบอสนะครับ นั่นก็คือการพามีอาเมียของบอสไปกินข้าวนั่นเอง วินเซนต์ที่กำลังเมายาได้ที่เนี่ยเขาเดินเข้ามาหามีอาในบ้านครับโดยท่าทางที่เก้ๆกังๆ แต่ก็ไม่พบใครครับ จากนั้นมีอาก็พูดผ่านอินเตอร์คอมขึ้นมาว่าให้วินเซนต์เนี่ยชงเหล้าดื่มเองไปก่อน ระหว่างที่เธอกำลังแต่งตัว แต่ที่จริงแล้วตอนนี้มีอานั้นกำลังดมยาอยู่ครับ และทั้งคู่ก็ออกมากินข้าวที่ร้านอาหารย้อนยุคสุดแนว ที่มีชื่อว่า Jack Rabbit Slim ระหว่างที่วินเซนต์นั่งเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงนะครับ ส่วนมีอาเนี่ยไม่ค่อยชอบความเงียบครับ เธอจึงขอตัวเข้าไปในห้องน้ำแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเธอต้องการไปดมแป้งเพิ่มครับ ก่อนที่เธอจะบอกกับวินเซนต์ไปว่า เมื่อเธอกลับมาเนี่ยวินเซนต์จะต้องหาเรื่องดีๆมาคุยกับเธอครับ หลังจากที่เติมเสร็จนะครับมีอาก็กลับมาทั้งคู่ได้นั่งกินอาหารอยู่ด้วยกัน ระหว่างที่ทานอาหารอยู่วินเซนต์ก็พยายามชวนเธอคุยครับ เขาพูดขึ้นมาว่าเขาได้ยินข่าวลือมาว่า หมอนวดเนี่ยเคยถูกบอสโยนลงมาจากชั้น 4 มีอาก็เลยถามวินเซนต์ว่าวินเซนต์เชื่อเรื่องนี้หรอ และเธอก็ถามวินเซนต์ต่อนะครับว่าได้ยินอะไรมาอีก มีเรื่องเซ็กด้วยหรือเปล่า ซึ่งวินเซนต์ก็ตอบว่าไม่มีนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าหมอนวดเนี่ยนวดตีนเธออยู่เฉยๆ ก็โดนเล่นแล้วครับ พอฟังวินเซนต์พูดแบบนั้น มีอาก็งงครับ แล้วก็บอกกับวินเซนต์ไปว่าหมอนวดคนนั้นไม่ได้แตะต้องตัวเธอเลยด้วยซ้ำเขาเคยแตะตัวเธอแค่ครั้งเดียว ก็คือตอนที่ไปจับมือกันในงานแต่งงาน และจริง ๆ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าบอสโยนเขาลงมาจากชั้น 4 เพราะอะไรครับ จากนั้นก็มีการจัดการแข่งขันเต้นเกิดขึ้นในร้านครับ มีอาเนี่ยก็บังคับให้วินเซนต์ไปร่วมแข่งขันกับเธอครับ วินเซนต์จำใจขึ้นไปเต้นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวด้วยท่าทางสุดชิคครับ สุดท้ายเนี่ยเขาชนะได้รางวัลมา ก่อนที่เขาจะพามีอากลับบ้าน ทั้งคู่เนี่ยกลับมาแบบอารมณ์ค้างครับ และก็ดูมีอาการ spark กันเล็กน้อย ก่อนที่วินเซนต์เนี่ยจะหนีเข้าไปในห้องน้ำเพราะว่าทำตัวไม่ถูกครับ ทิ้งให้มีอาเปิดเพลงเสียงดัง เต้นอยู่คนเดียว วินเซนต์เข้าไปนั่งวางแผนในห้องน้ำเป็นเวลานาน เขาพยายามบอกกับตัวเองในกระจกว่ามีอาเป็นเมียของบอส และเขาควรที่จะเข้าไปดื่มเหล้าสักแก้วเป็นมารยาทและรีบล่ำลากับเธอไปซะ วินเซนต์เนี่ยย้ำคิดย้ำทำเถียงกับตัวเองอยู่ในกระจกนานมากครับ ส่วนมีอาตอนนี้เธอเต้นจนเหนื่อยครับจึงได้มานั่งพักสูบบุหรี่ เธอเอาไฟแช็กที่อยู่ในเสื้อคลุมของวินเซนต์เนี่ยมาจุดครับ และบังเอิญไปพบเข้ากับของที่วินเซนต์เพิ่งจะไปเอากับพัมกินมาครับ เธอจึงได้หยิบเอามาดมครับ และมันก็เกิดเรื่องขึ้นเลยครับ เวลานั้นผ่านไปพักใหญ่กว่าที่วินเซนต์จะออกจากห้องน้ำมา วินเซนต์เนี่ยเจอมีอานอนหมดสภาพอยู่ เธอกำลังช็อกครับ แล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลออกมาจากจมูก มีอาเนี่ยดันไปใช้ของผิดวิธีครับ เธอเอาของที่วินเซนต์ใช้ฉีดมาดมแทนครับทำให้ตอนนี้เธอกำลังอยู่ในอาการโคม่า วินเซนต์เลยรีบขับรถพาเธอไปหาพัมกินเพื่อขอความช่วยเหลือครับ พัมกินเนี่ยก็รีบเอาอะดรีนาลีนนะครับมาฉีดให้เธอ และมีอาก็รอดชีวิตมาจนได้ จากนั้นวินเซนต์ก็พามีอากลับบ้าน พวกเขาได้จับมือกัน แล้วก็สัญญาว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกครับ ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายจากกันไป จากนั้นนะครับภาพก็ตัดมาที่บุชในวัยเด็กครับ เขาโตมากับแม่สองคนเพียงลำพัง พ่อของบุชเนี่ยเป็นทหารครับ และเขาก็ได้ไปรบที่สงครามเวียดนาม ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไป วันนี้บุชมีแขกมาหาครับ แขกคนนั้นก็คือผู้กองครับ ซึ่งเป็นเพื่อนซี้ร่วมเป็นร่วมตายของพ่อบุช ผู้กองเนี่ยได้เอานาฬิกามาให้กับบุชครับ เขาได้เล่าถึงความสำคัญของนาฬิกาเรือนนี้ให้กับบุชฟัง นาฬิกาเรือนนี้นั้นเป็นของปู่ทวดบุชครับ เขาใส่ไปรบที่ฝรั่งเศส และเมื่อเขากลับมา เขาได้พบกับย่าทวด เขาจึงได้ยัดนาฬิกาเรือนนี้เอาไว้ในกระป๋องกาแฟครับ จนถึงรุ่นปู่ของเขา ปู่ของบุชเนี่ยก็ต้องไปรบที่เยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 ปู่ทวดจึงได้ให้นาฬิกานำโชคเรือนนี้ไปกับปู่ของบุชครับ แต่ปู่ของบุชเนี่ยโชคไม่ดีที่เสียชีวิตในสนามรบครับ ปู่จึงได้ฝากเพื่อนของปู่ให้ไปมอบนาฬิกาเรือนนี้ให้กับพ่อของบุช และเมื่อพ่อของบุชโตขึ้น เขาได้ใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปรบที่ฮานอย จากนั้นพ่อของบุชก็โดนยิงแล้วก็ถูกจับไปเป็นเชลยครับ พ่อของบุชรู้ดีว่าถ้าพวกเวียดกงเนี่ยเห็นนาฬิกาเรือนนี้จะต้องโดนตบไปแน่ๆครับ และมันคือมรดกประจำตระกูล พ่อของบุชเนี่ยยอมไม่ได้ครับ เขาเลยซ่อนเอาไว้ในที่ที่จะไม่มีใครหามันพบครับ นั่นก็คือในตูดของเขานั่นเอง เขาเอานาฬิกาเรือนนี้ยัดตูดมาตลอด 5 ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยโรคบิดครับ แต่ก่อนตายเขาก็ได้เอานาฬิกาไปฝากยัดตูดผู้กองคนนี้เอาไว้อีก 2 ปีครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นถูกซ่อนอย่างอึดอัดในตูดเป็นเวลาทั้งหมด 7 ปีครับ จนกระทั่งผู้กองคนนี้สามารถรอดจากสงครามออกมาได้ และตอนนี้นาฬิกาเรือนนี้ก็ได้เป็นของบุชแล้ว จากนั้นนะครับบุชก็ตื่นขึ้นมาจากความฝันครับกลับมาในปัจจุบันตอนนี้นั้นบุชกำลังอยู่ในห้องพักนักมวยครับเขากำลังรอเวลาขึ้นชกอยู่ครับและเมื่อถึงเวลาที่ต้องขึ้นชกนะครับแทนที่บุชเนี่ยจะล้มมวยตามที่สัญญากับบอสเอาไว้เขาดันไปต่อยคู่แข่งจนตายซะอย่างนั้นครับและเมื่อเขาชนะแมตช์นี้มาได้นะครับบุชก็เลยรีบหนีออกไปทันทีเขาคิดว่าบอสเนี่ยจะต้องมาตามล่าตัวเขาอย่างแน่นอนจริงๆแล้วบุชได้วางแผนซ้อนแผนเอาไว้อีกทีครับใครๆเนี่ยก็รู้ว่าบอสจ้างเขาล้มมวยบอสเนี่ยจะต้องแทงให้เขาแพ้อย่างแน่นอนและทุกๆคนเนี่ยก็จะต้องแทงตามบอสกันหมดครับบุชจึงได้บอกน้องเขาให้เอาเงินที่หามาทั้งชีวิตไปแทงข้างตัวเขาเองครับทำให้สถานการณ์ในตอนนี้มันพลิกผันไปหมดครับทุกคนเสียตังค์กันทั่วหน้าในตอนนี้บอสก็ยังคงแปะพลาสเตอร์ไว้ที่คอนะครับแล้วก็กำลังหัวเสียอย่างหนักเลยครับเขาได้เรียกให้วินเซนต์มาพบและก็สั่งให้วินเซนต์ไปจัดการกับบุชทันทีส่วนบุชนะครับหลังจากที่เขาออกมาได้เขาได้ไปกบดานในโรงแรมเก่าๆแห่งหนึ่งครับซึ่งแฟนของเขาเนี่ยก็นอนรออยู่ในห้องด้วยแฟนของบุชเนี่ยมีชื่อว่าฟาเบียนครับเธอเป็นสาวเซ็กซี่แต่ดูเหมือนจะสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ครับพวกเขาวางแผนหลบหนีไปด้วยกันแต่ก่อนที่จะหลบหนีนะครับทั้งคู่ก็ดันมีเซ็กกันครับและบุชเนี่ยก็เผลอหลับไปครับเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงทีวีเขาแต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะหนีแต่แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นครับบุชเนี่ยได้ฝากให้ฟาเบียนแฟนของเขาจัดกระเป๋าเตรียมไว้ให้เขาแล้วครับแต่เธอกลับลืมนาฬิกาของพ่อเขาไปครับบุชเนี่ยพยายามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับเขาหัวร้อนมากๆนาฬิกาเรือนนี้สำคัญกับเขามากครับมันเป็นสมบัติต้นตระกูลของเขาเขาต่อว่าฟาเบียนไปอย่างหนักก่อนที่บุชเนี่ยจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์นะครับเพื่อตามหานาฬิกาแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามีมือสังหารที่ดักรอเขาอยู่ก็ตามเมื่อบุชกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เขาไม่พบมือสังหารครับบุชเนี่ยก็เลยชิลเลยครับนั่งปิ้งขนมปังกินแต่ในขณะที่เขากำลังจะไปหยิบของนะครับเขากลับพบปืนกลเก็บเสียงวางอยู่ครับและทันใดนั้นนะครับก็มีเสียงชักโครกดังขึ้นปรากฏว่าเป็นวินเซนต์ครับเขาเพิ่งเข้าไปขี้เสร็จและกำลังเดินออกมาจากส้วมครับทำให้ได้มาปะกับบุชเข้าครับทั้งคู่เนี่ยจ้องตายืนงงๆกันอยู่สักพักก่อนที่บุชเนี่ยจะเอาปืนกลมาสาดใส่วินเซนต์จนเขาเสียชีวิตครับและบุชก็กลับขึ้นรถแล้วก็ขับกลับบ้านอย่างอารมณ์ดีครับดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยนะครับจนกระทั่งเขาขับรถมาติดที่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งครับบอสดันมาซื้อกาแฟแถวนี้พอดีครับเขาเดินข้ามถนนมาที่แยกไฟแดงที่บุชอยู่พอดีและก็พบกับบุชเข้าทั้งสองเนี่ยสบตากันอยู่สักพักก่อนที่บุชเนี่ยจะตัดสินใจเหยียบคันเร่งมิดด้ามครับพุ่งชนบอสปลิวกระเด็นไปกลางสี่แยกก่อนที่บุชเนี่ยจะถูกรถอีกคันหนึ่งนะครับพุ่งมาชนเขาจากด้านหลังเช่นกันปรากฏว่าบอสเนี่ยยังไม่ตายเขาได้ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ควักปืนไล่ยิงบุชครับบุชนั้นเห็นท่าไม่ดีครับเลยรีบวิ่งไปซ่อนตัวในโรงรับจำนำแถวๆนั้นครับบอสเนี่ยไล่ตามบุชไปติดๆครับจนไปถึงโรงรับจำนำบุชเนี่ยแอบซุ่มอยู่ก็ลอบโจมตีบอสทันทีแบบไม่ทันตั้งตัวครับบุชจัดการบอสได้อย่างอยู่หมัดเขาเอาปืนบอสมาเตรียมจะยิงแล้วครับแต่เจ้าของโรงรับจำนำเนี่ยอยู่ๆก็ควักลูกซองขึ้นมาครับแล้วก็ห้ามเอาไว้จากนั้นนะครับเจ้าของร้าน ก็พาตัวทั้งสองคนเนี่ยลงไปยังห้องใต้ดินครับภายในห้องใต้ดินของโรงรับจำนำมีแต่พวกอุปกรณ์และก็ของเล่นซาดิสแขวนอยู่เต็มกำแพงเลยครับจากนั้นนะครับเจ้าของร้านเนี่ยก็โทรเรียกเพื่อนของเขาอีกคนที่เป็นตำรวจมาด้วยครับตอนนี้มันชัดเจนเลยนะครับว่าเจ้าของร้านและเพื่อนตำรวจของเขาเนี่ยเป็นพวกโรคจิตอย่างแน่นอนครับบุชและบอสเนี่ยถูกมัดติดเอาไว้กับเก้าอี้ครับก่อนที่เจ้าของร้านจะเอาลูกน้องเขาที่เก็บซ่อนไว้ในหีบออกมาครับลูกน้องของเขาออกมาพร้อมกับชุดรัดไข่สีดำวาวครับซึ่งไอ้หมอนี่ก็ดูโรคจิตไม่แพ้กันครับจากนั้นนะครับเจ้าของร้านก็ได้เล่นเกมเลือกตัวผู้โชคดีครับซึ่งสุดท้ายนะครับเป็นบอสครับที่ซวยเจ้าของร้านและตำรวจโรคจิตจึงได้ลากบอสเข้าไปในห้องข้างๆครับแล้วก็ปิดประตูทิ้งให้บุชอยู่กับไอ้โม่งซาดิสเพียง2คนหลังจากที่พวกเขาพาบอสเข้าห้องข้างๆไปได้ไม่นานนะครับก็เกิดเสียงแปลกๆดังขึ้นมาตลอดครับในจังหวะนั้นเนี่ยบุชก็ได้แอบคลายพันธนาการของตัวเองครับเพราะไอ้โม่งเนี่ยเอาแต่หัวเราะสะใจอยู่ครับเมื่อบุชหลุดออกมาได้นะครับเขาก็ซัดไอ้โม่งไปหมัดเดียวจอดเลยครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเตรียมตัวที่จะหนีครับแต่บุชเนี่ยก็ได้ยินเสียงของไอ้โรคจิต2ตัวอยู่ตลอดทางครับเขาครุ่นคิดในใจอยู่สักครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจลงไปช่วยบอสออกมาครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับบุชเนี่ยมองหาอาวุธที่จะใช้ต่อกรกับพวกโรคจิตครับมันเริ่มต้นจากค้อนจิ๋วจากนั้นก็กลายเป็นไม้เบสบอลสักพักนี่ก็เปลี่ยนเป็นเลื่อยไฟฟ้าครับสุดท้ายบุชไปเจอบางอย่างที่สะดุดตาเขาอย่างมากนั่นก็คือดาบซามูไรครับบุชตัดสินใจถือดาบซามูไรลงไปลุยกับพวกโรคจิตในชั้นใต้ดินเสียงของไอ้พวกโรคจิตเนี่ยยังคงดังมาจากในห้องอย่างต่อเนื่องนะครับบุชเนี่ยค่อยๆย่องมาพอเขาเปิดประตูออกเขาก็พบว่าพวกโรคจิตเนี่ยขึงบอสเอาไว้ครับแล้วก็ผลัดกันตุ๋ยบอสอย่างเมามันบอสเนี่ยกำลังหมดหวังกับชีวิตครับเขาเหลือบไปเห็นบุชเข้าเจ้าของร้านเนี่ยหันตามไปด้วยครับแต่ก็ถูกบุชน่ะฟันชึบเดียวครับเจ้าของร้านยืนกระตุกอย่างทรมานก่อนที่บุชจะปิดฉากด้วยท่าแทงหลังแบบโคตรเฟี้ยวครับเจ้าของร้านเนี่ยตายคาที่ทางฝั่งตำรวจโรคจิตนะครับกำลังตุ๋ยอยู่เพลินๆตอนนี้เริ่มไม่เพลินแล้วครับตำรวจเนี่ยพยายามจะหยิบปืนมายิงสวนครับแต่ก็ถูกบุชที่ตอนนี้ถูกซามูไรเข้าสิงอยู่รู้ทันครับจังหวะที่ทั้งสองกำลังจะดวลความเร็วกันนะครับก็ถูกบอสที่เรียกสติกลับมาได้ครับคว้าลูกซองขึ้นมาเขาสั่งให้บุชหลบไปครับก่อนที่จะยิงอัดไปที่ไข่ของไอ้โรคจิตครับจนมันปลิวกระเด็นไปติดกำแพงแต่ตำรวจคนนั้นก็ยังไม่ตายนะครับบุชเนี่ยถามบอสด้วยความเป็นห่วงครับเขาเนี่ยโอเคไหม
โอเคไหม ไม่บูช ฉันห่างไกลจากคำว่าโอเคมาก
จากนั้นบอสก็ไล่บุสกลับไปครับบอสบอกกับบุสว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกพรรคพวกทุกคนที่เขามีพร้อมอาวุธครบมือมารวมตัวกันที่นี่และผลัดกันเอาของต่างๆรุมยัดตูดไอ้ตำรวจคนนี้และจะไม่ปล่อยให้มันตายไอ้ตำรวจคนนี้จะต้องทุกข์ทรมานจนต้องร้องขอชีวิตและบอสก็พูดขึ้นมาว่าเขาจะปล่อยบุสไปครับแล้วก็ให้บุสลืมเรื่องวันนี้และออกจากเมืองนี้ไปห้ามกลับมาเหยียบที่ LA อีกบุสเนี่ยก็ตอบตกลงครับจากนั้นเขาก็ไปตบ chopper ของตำรวจบ้ากามแล้วก็หลบหนีออกไป เขาออกไปรับฟาเบียน แฟนสาวที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องของเขา และจนถึงตอนนี้ พวกเขาทั้งสองคนก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่ดีครับ บุชเนี่ยต้องใช้วิธีการต่างๆ นานาในการหลอกล่อให้เธอยอมลงมา แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปกับเขาครับ ภาพนั้นย้อนกลับมานะครับ ในตอนที่วินเซนต์กับจูนเนี่ยเข้ามาเอากระเป๋าที่ห้องของเบรดอีกครั้งครับ ในตอนที่จูนกำลังท่องบทอีเซคิวให้เบรดฟังอยู่ ในขณะนั้นนะครับ มีเพื่อนของเบสอีกคนได้แอบซ่อนอยู่ในห้องข้างๆ พร้อมกับปืนลูกโม่ขนาดยักษ์ครับ เมื่อจูนเนี่ยท่องบทสวดเสร็จ และยิงเบรดจนตาย เพื่อนของเขาได้โผล่ออกมา และก็นำยิงปืนใส่วินเซนต์กับจูนครับ แต่ปรากฏว่ากระสุนนั้นยิงไม่ถูกทั้งคู่แม้แต่นัดเดียวครับ จูนคิดว่าความจริงพวกเขาควรจะต้องตายไปแล้ว นี่มันจะต้องเป็นปาฏิหาริย์จากพระเจ้าแน่ๆ จูนเลยถามวินเซนต์ขึ้นมานะครับ ว่าสำหรับเขาแล้วปาฏิหาริย์มันคืออะไรครับ วินเซนต์เนี่ยก็ตอบกลับไปว่าปาฏิหาริย์ก็คือพระเจ้าไง ท่านได้ลงมาจากสรวงสวรรค์แล้วก็หยุดกระสุนเอาไว้ให้พวกเรา จูนนั้นเห็นด้วยกับวินเซนต์นะครับ เหตุการณ์นี้มันคือปาฏิหาริย์ชัดๆ จูนยังพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์ไม่หยุดครับ จนวินเซนต์ต้องรีบดึงสติเขากลับมา และทั้งคู่เนี่ยก็หลบหนีไปพร้อมกัน พวกเขาได้พาเด็กอีกคนหนึ่งที่อยู่ในห้องขึ้นรถไปด้วยครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้จูนซึ้งในรสพระธรรมครับ เขาคิดว่ามันจะต้องเป็นประสงค์ของพระเจ้า ที่สั่งให้เขาเลิกเป็นมือปืน จูนเนี่ยคิดว่าเขาจะทำงานนี้เป็นงานสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่จบงานนี้เขาจะไปลาออกกับบอส วินเซนต์เลยหันไปถามความคิดเห็นกับเด็กที่พามาด้วยครับ แต่ปรากฏว่าในขณะที่หันกลับไปนะครับ นิ้วของวินเซนต์เนี่ยเหนี่ยวไปถูกไกปืนเข้าครับ กระสุนปืนยิงไปที่หัวเด็ก สมองไหลกระจายไปทั่วรถครับ พวกเขาจึงต้องเข้าไปที่บ้านของเพื่อนจูนที่อยู่ในละแวกนี้ครับ เพื่อเก็บกวาดรถให้เรียบร้อยเสียก่อนครับ ทั้งสองมุ่งหน้าไปที่บ้านของจิมมี่ ซึ่งตัวละครจิมมี่นั้น รับบทโดยผู้กำกับเควนตินลงมาเล่นเองครับ เมื่อไปถึงเนี่ยจิมมี่ก็ไม่ค่อยพอใจครับ ที่จูนเอาศพใครก็ไม่รู้มาที่บ้านเขา แถมสภาพของจูนและวินเซนต์เนี่ยก็ดูไม่ได้เลยครับถ้าเมียของเขามาเห็นเนี่ยเขาจะต้องถูกเมียฟ้องหย่าอย่างแน่นอน และเขาเนี่ยก็ไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นครับ จิมมี่บอกว่าโทรศัพท์ของเขาเนี่ยอยู่ในห้องครัว ให้รีบโทรไปขอความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ภรรยาของเขาจะกลับมา จูนเนี่ยเลยโทรศัพท์ไปหาบอสครับ เมื่อบอสฟังเรื่องราวทั้งหมดบอสก็ได้ส่ง The Wolf ครับสุดยอดนักแก้ปัญหา มือเก็บกวาดระดับพระกาฬ The Wolf เป็นคนตรงต่อเวลามาก และให้ความสำคัญกับเรื่องเวลา เขาซิ่งรถสปอร์ตมาถึงหน้าบ้านของจิมมี่ก่อนเวลานัดหมายครับ The Wolf นั้นมาพร้อมกับสูททักซิโดราคาแพง เมื่อเขามาถึงเขาก็ประเมินสถานการณ์และบอกกับทุกคนว่า ในตอนนี้เรามีเวลาแค่ 40 นาที ก่อนที่ภรรยาของจิมมี่จะมาถึง ถ้าทุกคนทำตามที่เขาสั่ง เราจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างง่าย ๆ จากนั้นวูฟก็สั่งการครับ ให้สองมือปืนเนี่ยไปทำความสะอาดด้านในของรถด้วยความรวดเร็ว เอาศพเก็บไว้ที่ท้ายรถ แล้วก็เก็บเศษสมองเศษกะโหลกให้เรียบร้อยทำความสะอาดให้หมดจดห้ามเหลือเลือดแม้แต่หยดเดียว จากนั้นก็ให้คลุมรถด้วยผ้าคลุมเตียงครับสองมือปืนทำความสะอาดรถจนเสร็จตามที่วูฟสั่ง ถึงแม้ สภาพรถจะดูแปลกๆไปนะครับ แต่มันก็พอใช้ได้ครับ ขั้นต่อไปเนี่ยวูฟก็ฉีดน้ำใส่วินเซนต์และจูนครับเพื่อทำความสะอาดพวกเขา แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแปลงโฉมพวกเขาจนจำไม่ได้ จากมือปืนเนี่ยตอนนี้กลายเป็นเด็กแว้นไปแล้วครับ จากนั้นพวกเขาก็เอารถไปทิ้งที่อู่ทำลายรถของเพื่อนวูฟครับที่มีชื่อว่ามอนสเตอร์โจเมื่องานเรียบร้อยเนี่ยวูฟก็ออกไปกินข้าวเช้ากับสาวเจ้าของร้านครับ และก็ไล่ให้วินเซนต์กับจูนนั่งแท็กซี่กลับบ้านอย่างไร้เยื่อใยสองมือปืนเนี่ยได้ชวนกันไปกินข้าวเช้า ก่อนจะเอาของไปส่งให้กับบอสครับ พวกเขาโผล่มาที่ร้านอาหาร ในฉากตอนต้นเรื่องที่พัมกินกับฮันนี่บันนี่กำลังคุยกันเรื่องการปล้นอยู่ครับ ตอนนี้ในใจของจูนยังคงครุ่นคิดถึงแต่เรื่องปาฏิหาริย์ที่ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้ครับ จูนพูดขึ้นมาว่านี่มันต้องเป็นปาฏิหาริย์อย่างแน่นอน ถึงแม้วินเซนต์จะมองไม่ออกก็ตาม แต่ยังไงมันก็คือปาฏิหาริย์อยู่ดี เขารับรู้ถึงสัมผัสของพระเจ้า พระองค์เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆ เขาจะเลิกเป็นมือปืน แล้วก็พเนจรไปทั่วโลก จนกว่าจะถึงจุดที่พระเจ้าเนี่ยต้องการให้เขาอยู่ครับ วินเซนต์เนี่ยก็เลยบอกกับจูนไปว่าจูนเนี่ยจะกลายเป็นพวกข้างถนนที่เดินขอเศษสตางค์ไปเรื่อยๆ คุ้ยขยะกินไม่มีหลักแหล่ง เรื่องเมื่อเช้าเนี่ยมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์เลย แต่จูนเนี่ยก็ยังยืนยันว่ามันคือปาฏิหาริย์ครับ จากนั้นนะครับวินเซนต์ก็ปวดขี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำในขณะที่วินเซนต์เข้าห้องน้ำนะครับ มันก็เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วครับ เมื่อพัมกินและฮันนี่บันนี่ทำการปล้นร้านอยู่ด้านนอก การปล้นครั้งนี้กำลังจะไปได้สวยครับ จนกระทั่งพัมกินได้เดินเข้ามาปล้นที่โต๊ะของจูนครับ จูนเนี่ยกำลังอยากกลับตัวกลับใจไม่อยากมีปัญหาครับ จูนได้ยอมมอบเงินของตัวเองให้กับพัมกินไปแต่โดยดี แต่เมื่อพัมกินได้เงินแล้วก็ยังไม่พอใจครับ เขาต้องการกระเป๋าที่จูนกำลังจะเอาไปให้บอสด้วยครับ จูนเนี่ยบอกว่าไม่สามารถให้กระเป๋าใบนี้กับพัมกินได้ครับ เพราะมันเป็นของของบอส และเขาเนี่ยต้องลำบากกันอย่างมากกว่าที่จะได้กระเป๋าใบนี้มาครับ พัมกินเนี่ยก็เกิดสงสัยขึ้นมาทันทีครับ ว่าข้างในกระเป๋าเนี่ยมันคืออะไร เขาเอาปืนจ่อไปที่หัวของจูนครับ แล้วก็บังคับให้เขาเปิดกระเป๋าออก และพอพัมกินเห็นของที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งมันมีแสงสีทองประกายตีแสกหน้าขึ้นมาทำเอาพัมกินเนี่ยตกตะลึงตาค้าง แล้วก็ stun ไปพักใหญ่เลยครับ พัมกินเนี่ยถามขึ้นมาว่ามันใช่สิ่งที่เขาคิดไหม มันสวยงามมาก ก่อนที่จูนเนี่ยจะใช้จังหวะนี้นะครับ กลับมาคุมสถานการณ์ไว้ได้ครับ เขาเอาปืนจ่อพัมกินไว้แทน และเมื่อฮันนี่บันนี่เห็นแบบนั้นนะครับ ก็เกิดสติแตกขึ้นมาครับ มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่วินเซนต์เดินออกมาจากห้องน้ำพอดีครับ เขาเอาปืนควักออกมา จูนเนี่ยก็พยายามหว่านล้อมให้ทุกคนใจเย็นนะครับ จูนบอกว่าให้หยิบกระเป๋าตังค์ของเขาออกมาจากถุงครับ จะมีใบหนึ่งที่เขียนว่าระยำสุดๆครับ ในนั้นมีเงินอยู่ประมาณ 5,000 ดอลลาร์ และให้พัมกินเอาเงินนั้น และออกจากที่นี่ไป จะได้ไม่มีใครที่ต้องเจ็บตัวครับ จูนนั้นให้เงินกับพัมกินเพื่อที่จะได้ไม่ต้องฆ่าเขา และก็สาธยายถึงบทอีเซเคลในพระคัมภีร์อีกครั้งครับ จูนบอกว่าถ้าปกติพัมกินได้ยินเขาสวดบทนี้ รับรองว่าพัมกินนั้นจะต้องไปเฝ้ายมบาลไปแล้ว เขาสวดบทนี้ก่อนจะฆ่าคนมาหลายปี แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ยทำให้เขากลายเป็นคนใหม่ จากนั้นจูนก็วางปืนลงครับ และให้พัมกินได้เดินออกจากร้านไปอย่างปลอดภัย ก่อนที่มือปืนทั้งสองจะออกจากร้านไปด้วยชุดอยู่บ้านของจิมมี่ และหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องนี้ ตอนแรกที่ดูผมก็ยังมีคำถามในใจเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือในกระเป๋ามีอะไรอยู่กันแน่ ซึ่งในหนังก็ไม่ได้ให้คำตอบกับเรา คนที่ดูหนังเรื่องนี้จบก็คิดกันไปต่างๆ นานาครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองหาข้อมูลมาได้ มันก็มีอยู่หลายทฤษฎีครับ บางก็บอกว่าเป็นชุดทองเหลืองอล่ามของไมเคิลแจ็คสัน บางก็คิดว่าเป็นตุ๊กตารางวัลออสการ์ที่เควนตินผู้กำกับยังไม่เคยได้ บางก็คิดว่าเป็นเพชรพลอยจากหนังเรื่อง Reserve Dog หนังอีกเรื่องที่เควนตินเคยกำกับ แต่ทฤษฎีที่สมเหตุสมผลที่สุดนะครับ และมีคนเคยไปถามกับผู้กำกับเควนตินมาแล้ว ข้างในกระเป๋ามันก็คือวิญญาณของบอสครับ เพราะอะไรน่ะหรอครับ ในหนังเนี่ยพยายามให้เราเห็นพลาสเตอร์ที่แปะอยู่ที่คอของบอสหลายฉากมากครับ ซึ่งถ้าอ้างอิงจากพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย การที่ปีศาจจะมาเอาวิญญาณ มันจะดึงวิญญาณออกมาจากทางท้ายทอยครับ และคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ ที่รหัสปลดล็อกของกระเป๋าใบนี้ นั่นก็คือ 666 ครับ ซึ่งเป็นเลขของซาตาน ทุกคนที่เปิดกระเป๋ามาดูเนี่ยจะต้องตะลึงกับความสวยงามของมัน ซึ่งก็สามารถอ้างอิงจากพระคัมภีร์ได้อีกครับ ว่าสิ่งที่สวยงามที่สุดของมนุษย์นั่นก็คือดวงวิญญาณครับ และดวงวิญญาณนั้นสวยงามเสมอ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือบอสเนี่ยครับดันไปขายวิญญาณให้กับซาตานครับจนทำให้เขาประสบความสำเร็จขึ้นมา และบอสเนี่ยก็ต้องการจะซื้อวิญญาณของตัวเองคืน เรื่องวุ่นๆฝนตกขี้หมูไหลไฟไหม้จึงบังเกิดขึ้นครับ โดยวัยรุ่นที่อยู่ในห้องนั้นเป็นลูกน้องของซาตานที่เก็บวิญญาณบอสเอาไว้ และฉากที่เด็กเอาปืนรีวอลเวอร์กระบอกยักษ์ออกมากราดยิงแต่ไม่โดน มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่จูนได้พบกับพระเจ้าครับ ซึ่งที่พวกเขายังรอดชีวิตมาได้นั้น ก็เพราะพระเจ้าเนี่ยลงมาจากสวรรค์ครับ และแสดงอภินิหารหยุดกระสุนเอาไว้ เนื่องจากสองมือปืนกำลังช่วยเหลือวิญญาณของบอสที่ถูกซาตานเอาไปครับ และนั่นก็คือสารจากพระเจ้าที่จูนสังเกตเห็น และทำให้เขาเลิกเป็นมือสังหารไปตลอดชีวิต ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง masterpiece ของเควนติน ทารันติโนที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของเขาเรื่องหนึ่งครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเรานะครับ วันนี้ผมเกียวและช่องแมวเล่าหนัง ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ